เอา จะพูดอะไรก็พูดสักทีดิโอ้จะเงียบอยู่ได้เดี๋ยวคิดว่าลิเกเลิก เอาไงก็เอา
ลาลา
ยัง
ใจเย็นสองสองที
ผมขอโทษค่ะ
เอาไงก็เอาเกรงใจมั่งเพราะแก่นั่งตาเขียวแล้ว
ปากมึงนี่พอๆกับพ่อมึงเลยนะดีว่าพ่อมึงตายไปก่อนนะ
เพื่อนพ่อรักพ่อผมไหม
รัก
แล้วอยู่ทำไมไม่ตายตามพ่อกูไปอ่ะ
ไปได้ยังไงมันตอนมันไปไม่บอกกูกูตามมันไม่ถูก เท้าอยู่
อย่าอำพ่อแก
เอาไงก็เอาสิพ่อ
ฟังเลยนะจะให้พ่อดีดา happy ชีวิตดีๆได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็เรื่องพี่สาวเองอะสิมันทำให้พ่อเนี่ยจุก
พ่อจุกแล้วครับพี่เอาอะไรให้พ่อกินถึงได้จุกขนาดนั้นน่ะ
ไอ้เต๋า
ครับ
พ่อไม่ได้จุกท้องพ่อจุกอก
เรื่องเกาหลีฮะเขาไม่ได้ชื่อเต๋าฮะ
ใช่เกาหลี
ซองซองฮีซองซองฮี
สองสองที กูก็ไม่ได้ขยันดูเหมือนมึงนี่
สองสองฮีพ่อเกาหลีนี่พี่ชายเราคิงกระปู
คิงกระปู
แล้วจะไปเลือกไอ้ผู้ชายพวกต่ำต้อยมาอยู่ในตระกูลเราได้ยังไงใช่ไหมแม่
อันนี้ถูกต้องแหกคืนลูกแม่
ถูกต้องพ่อ
ฮะ แม่ลูกชื่อแฮอินแฮกึนมึงจะมาใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ชื่ออะไร
แฮอิน
แฮอิน
ในเรื่องชื่ออะไร
แฮอิน
อ๋อ
แบ็กยอนฮู
แฮอินลูกแม่ผู้ชายที่ลูกบอกว่าลูกชอบลูกรักนักหนาเนี่ยที่แบบผู้ชายแบ๊กของลูกมันคืออะไรลูก
เขาชื่อว่าแบ็คแจ็คค่ะพ่อ
พ่อไหนนี่แม่
พ่ออยู่นี่
ไม่ เห็น
ปอยพ่ออยู่นี่
สักแขนขนาดนี้ค่ะพี่ว่าเป็นพ่อ
โอ้ย
แม่ก็เล่นของลูก
ทนตั้งนานแล้วนะ
โวยวายโวยวาย โวยวาย
เฮ้ยไอ้บ้า จะพูดเฮียแล้วก็พูดโวยวายพ่อโวยวาย
กูผิดอะไรสัตว์กูเล่นตามผู้กำกับเนี่ยเขาตะโกนด่าเนี่ยโวยวายโวยวาย
เขาบอกว่าหมายถึงว่าอารมณ์โวยวายแต่ก็มีอะไรก็พูดไป
ก็กูไม่มีอะไรพูดกูจะโวยวาย เล่นผิดตรง
เล่นเป็นคนซื่อเลยเนี่ย
ไม่ได้ รักกันไม่ได้ แต่กูเรามันสูงส่งสูงสัก
พี่สาว พี่เองก็เป็นถึงหัวหน้าครอบครัวเราแฟนใหม่พี่เนี่ยมันเหมาะสมกับพี่เหรอ
บูมบามลูกพ่อใจเย็นๆค่อยๆสอนน้องมาไอ้สอนกู
ทำไมเล่นบทนี้มันเล่นขึ้นจริงๆไงวะ
ตั๊กอยู่เล้าลูกแม่
อะไรฮะ
ชื่ออะไรตั๊กอยู่เล้าใช่ไหม
ตั๊กอยู่แล้วไม่ใช่
ชื่ออะไรในเรื่อง
ตั๊กบอลบินก็ได้อะไรอย่างนี้ ตั๊กอยู่แล้วอะไรกันเนี่ยพี่มันดูน่าเกลียด
ตั๊กบอลบินลูกแม่
ดี
อันนี้เล่นใหญ่ไปป่ะเนี่ยฮะเล่นในเกรงใจคนอื่นเล่นแค่พอดีพอดีได้ไหม
พอดีพอดีแบบเบอร์ดี้โรบัสต้า zero zero น้ำตาลแต่ยังหวานพอดีกระป๋องนี้หรือเปล่าคะ
zero น้ำตาลแต่ยังหวานพอดีเนี่ยนะเฮ้ยฉันไม่เคยเห็น
ใช่แล้วค่ะ เพราะเบอร์ดี้โรบัสต้าซีโร่เป็นกาแฟนมใหม่ zero น้ำตาล แต่ยังหวานพอดี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาล ก็สามารถดื่มได้อย่างมั่นใจ กินแบบไม่รู้สึกผิด ถึงไม่มีเวลาออกกำลังกาย และอร่อยหวานพอดีด้วย
อุ้ยมันดีตรงนี้แหละ เพราะสายสุขภาพอย่างพี่เนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปออกกำลังกายด้วย งั้นขอชิมสักกระป๋องนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ถึงไม่มีน้ำตาลแต่รสชาติก็ยังกลมกล่อมหวานพอดี งั้นจัดไหมพี่เลย10 ลัง ของดีๆแบบเนี้ยต้องมีไว้ติดตระกูลแล้วล่ะ
จัดไปเลยค่ะคุณผู้หญิง
แกอินจ้า แกอินจ้า พี่แบล็กนั้นมา หาน้อง
เฮ้ยรักพี่ ไม่มีสอง อย่าทำให้น้อง สลาย
รักสองเรานั้น ไม่มีวันพราก พี่แบล็ก มาฝาก หัวใจ
พี่แบล็กมาแล้ว
เขาเล่นซีรีส์เกาหลีกันมาร้องลิเกอะไรเนี่ย มาอยู่นี่มาอยู่กับแม่เนี่ย
ชี้ลูกใช้ชี้อ่ะ
อยู่กับแม่
จะไป
อย่าจ้องหน้าอย่างนั้น ฉันเล่นตามบทมีผลกระทบต่องานฉันไหม ว่าที่พี่เคยฉันนายเหรอวะ ไม่เท่าไหร่เว้ย ลองไปเช็คดูดิ เพื่ออะไรอ่ะ มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วเมื่อกี้มึงเตะทำไม
ลองไปดูสิเจ๊กระบุ๋ม
แข่งยินลุม คิดจะมาเล่นน้องสาวฉันเหรอ
เล่นอย่าลนค่อยๆเล่น
ฉันนอนน้อย ฉันนอนน้อยมาก เมื่อวานก็3 คิว
เล่นลิเก
หินปูนทราย
เอาไปแบกเลย
จะมาจีบลูกสาวฉันน่ะ
น้องสาว
ไอ้เหี้ยไปได้กันตอนไหนวะเนี่ย
พ่ออยู่นี่
พอดีว่าผมอยากจะคุยกับพี่สองคนหน่อยได้ไหมครับ
ใจเย็นกันนะ
มีอะไรกับฉัน
ผมเชิญพี่ตรงนี้นะครับ
นายมีอะไรกับฉัน
เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวจะหายแกล้งเธอไม่เจ็บใจฉันร้ายสิ้นดี พอจะชอบมาลีทำ
เดี๋ยวเฮ้ย นี่มึงชวนลูกกูไปโปรโมทเพลงเนี่ยนะ
เผลอไปเดินร้องเพลง
โคตรเบื่ออะไรโคตรซิ่ง
ตบไปนิด แกใช่ไหมที่มาชอบลูกสาวฉันแกใช่ไหม พูดมาดิ มึงใช่ไหม
ผม
มึงใช่ไหม
คือผม เป็นคนขับรถครับเป็นคนขับรถครับ
แล้วมึงไม่บอกกูว่าผมทำไม
ผมเกรงใจนายครับ
มันก็ต้องเป็นมึงแล้วล่ะใช่ไหม
คือผม
มึงใช่ไหม
คือผม
อะไร
คือผม
เป็นแฟนลูกกูใช่ไหม
คือผม
อะไร ผมอะไร
คือผม
โอ้โหไอ้เหี้ยพูดทันทีท่า ไอ้สัตว์แขนจะหลุดแล้ว ผมอะไร
ผมเป็นคนขับเรือครับ
อ้าว ไอ้นี่ขับรถไอ้นี่ขับเรือ
ครับ
ไม่ใช่มึงเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ครับ
แต่งตัวสภาพนี้พระเอกนะครับเนี่ย
ก็มันต่ำต้อยไง แต่ก็คงเป็นแกแล้วล่ะนึกยังไงอะฮะถึงมาชอบลูกสาวฉันแกมีอะไรที่มาเทียบเคียงกับบ้านของเราได้
ผมขายแปรงครับ
แปลงนาแปลงที่ดินเหรอ
แปรงสีฟันครับ แล้วก็ขายทองด้วย
ทองคำ
ทองม้วนครับ แล้วก็ขายพระ
พระเครื่อง
พะโล้ เดี๋ยวว่าจะขายพะแนงด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย ไม่มีอะไรก็ออกไปเถอะ เหี้ยเดินเหยียบตีนเองแล้ว
มุกไอ้ตู้ใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย แล้วแกจะมารักลูกสาวฉันได้ยังไงลูกสาวฉันมันสูงส่ง แกเป็นใครหัวนอนปลายเท้าฉันก็ไม่รู้จัก
แต่ว่าผมรักแฮอินนะครับ
รักคำว่ารักของแกมันกินเข้าไปได้ไหม
อันนี้ใครเลี้ยงไอ้งั่งครับเนี่ย
ไม่ใช่พี่ก็เล่นธี่หยดสองไง
พูดอย่างนี้ แกคงจะต้องห่างไกลจากลูกสาวฉันแน่นอนหน้าตาอย่างนี้สภาพอย่างนี้ ไหนหอมสักทีดิ
หน้าอยู่ไหนครับเนี่ย
เอาก็นี่ไงนะ
หอมสักตี
ชอบลูกสาวใช่เหรอ
หอมสักตี
เว้ยเหี้ย แม่งตลกพ่อยืนนินทา
ใจเย็นก่อนนะคะ อันนี้ คือแฟนของลูกจริงๆคุณพ่อได้โปรดเห็นใจเราทั้งสองคนเถอะนะคะ
ไม่คู่ควร
ตื่นแล้วเหรอลูก
เอาปะ
จัดมาเลย
นี่คุณเป็นใครครับเนี่ย
ลูกน้องมึงไง
ไม่ใช่ในเรื่องนี้เดียวกัน
ในเรื่องนี้ในเรื่องนี้ก่อน
เป็นตัวอะไรแน่วันเนี้ย
น้องชาย
ผมไม่ได้อ่านดูบทเลยไง เลิกยุ่งกับพี่สาวฉันสักที
ดีมาก
ไป
ทุกคนบอกให้หยุดไง
ไป
หยุดกันไหม
กูไม่ชอบมึง
ไม่ชอบใคร
กูไม่ชอบมึงไง
ไม่ชอบมันตรงไหนลูกบอกกันไป
น้องกู
เฮ้ย
เสมือนไข่ที่อยู่ในหิน
เฮ้ย เฮ้ย
พี่
กูถามจริงอะมันไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ ไม่เคืองมันขนาดเนี้ย
ในเรื่องเราต้องโกรธเขา
ไปซะ
ไม่ชอบผมเหรอ
ฉันไม่ชอบนาย
ไม่ชอบก็ออกจากคณะกูไปซะ
บอกมึงแล้ว ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้
สัตว์เป็นเข็มไวมากเลย
เราพี่น้องกันเห็นไหมลูกๆฉันไล่แกไปแล้วออกไปสิ
โอ๊ยจะหยุดไหมนี่ไม่หยุดแล้วใช่ไหม
เอาไป
เป็นไร เฮ้ยไปประคองน้องมาดิน้องร้องเอง เฮ้ย
ไอิน
ประคองน้องขึ้นมา ประคองขึ้นมา
พี่
เป็นไงลูก
พี่เป็นไงบ้าง
พ่ออยู่นี่เหรอลูกไม่ต้องกลัวพ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่
มึงเป็นใครเนี่ย
เอากับพ่อไงพ่อ
พ่อ
ใช่
พ่อเหรอ
นี่ลูกจำอะไรไม่ได้
มันจำเธอไม่ได้
ใช่
เย็น จำได้ไหมลูกแฮอิน
ตัวอะไรอะ
แฮอิน จำพี่เหน่งได้ป่ะเนี่ยแฮอินไทอิน
พวกคุณทั้งหมดเป็นใครทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะแต่ว่า ฉันจำได้ แล้วนี่
ตาต่อตามาประสาน อายจัง ไทอินไง
เธอ
ไทอิน
ฉันจำได้ นี่ที่รัก
เฮ้ย ฟุกเว้ย
นี่คือที่รักของฉันเอง
ใช่ เมายังเฮียไง
ไม่ใช่ พี่ไม่ได้ชื่อว่ามองยังเฮีย
พี่อะไร
พี่ชื่อว่า พี่แงบ
แงบ
พี่แงบของฉัน
แงบก็แงบวะ ใช่ใช่
ในเมื่อวันนี้เราอยู่ด้วยกันแล้ว เราไปดูหนังด้วยกันนะ
เดี๋ยวพี่สอนกินเบียร์ป่ะ
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ